สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการทำบ๊วยโซดานะครับอ่าในนี้ก็จะเป็นบ๊วยนะครับ นี่ลูกบ๊วย ลูกบ๊วยน้อยของเรานะครับเพื่อนๆอ่าสองลูกนะครับ วันนี้มีสองแก้วนะครับอ่าสองลูกนะครับผมเราก็ตักบ๊วยมาพร้อมกับน้ำมันนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูบ๊วยโซดาบ๊วยหน่อยบ๊วยหน่อย
บ๊วยนี่ดองเองนะคะเพื่อน
นี่อ่า นี่นะครับ อันนี้บ๊วยที่ดองกันเองนะครับเพื่อนบ๊วยนี่มาจากอ่าภาคเหนือนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ <laughs> แล้วเราก็เอามาดองนะครับ ดองคือตัวของบ๊วยนี่นิ่มเลยนะ แล้วก็นี่ครับ ต่อไปเราก็จะเอาพอมันต้องใช้เวลานะครับผมหลายเดือนหน่อยนะครับ นี่บ๊วยเราจะมีเนื้อนิ่มแบบนี้นะครับ แล้วน้ำบ๊วยที่ดองไว้นี่ก็จะแบบเหนียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่า
ค่ะแล้วเราก็ขยี้ขยำไอ้ตัวบ๊วยนะคะ บ๊วยนี่คือถ้าเราบดองเองมันจะแข็งเนาะ เราดองเองมันก็จะอ่อนนุ่ม แล้วเราก็ยียีนะคะ มันก็จะมีความเปรี้ยวความหวานของมันอยู่ในนี้นะคะ
นี่นะครับ
นี่
อ่าเป็นเมนูเครื่องดื่มเครื่องดื่มคลายร้อนนะครับเพื่อนๆ
อือฮึ อื
อ่านี่นะครับ
ม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับ
อืม
บีบียียีไปนะ
อืม
อ่าก็ตามนั้นนะฮะ
อ่า
อ่า เมื่อใดจะแล้วก็ว่ากันไป
อ่าจะแล้วแล้วนะคะ จะแล้วแล้วอืมแล้วก็ใส่โซดานะคะ
อืม แล้ว อ่า
ใส่โซดาเปิดโซดาก่อน โอ
โอ้้
ไม่สดเสมอนะคะนี่
อันนี้คือโซดายี่ห้อดังนะครับนะ
อืม
เป็นพลายฟองแบบนี้เลยนะครับอ่านี่นะครับ
มา
แล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะสองแก้วนะคะน้ำแข็งสองแก้วแล้วก็ผสมโซดาลงไปตรงนี้เล็กน้อยนี่นะคะ ตรงนี้เล็กน้อยอ่าแล้วเราก็เทโซดาไม่ใช่น้ำบ๊วยของเราลงตรงนี้เลยนะคะ
ครับอันนี้คือสีบ๊วยนะครับ
น
จะไปี่เข้าใจผิดนะครับ นี่คือสีบ๊วยนะครับ
อ่า นี่ลงตรงนี้
แล้วมีฟองตัว
โอ้โห นี่เป็นฟองโซดานะคะ ฟองโซดา แล้วเราก็ราดด้วยโซดาอีกทีนะคะ นี่ นี่ ยังบ่เสร็จนะคะยังบ่เสร็จ
ปุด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 เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวปุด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 เลยนี่นะครับ ปุดปุดปุดนี่นะครับโอ้โหอ่านี่นี่นี่นะครับบ๊วยโซดานะบ๊วยโซดาฮ่าฮ่าฮ่าเอาปิดฝาก่อนนะครับ
อ่าปิดฝานะคะแล้วก็ปิดฝาก่อน นี่ แล้วก็หยอดน้ำโซดาลงนี่อีกที นี
โอ้โห่
หยอดน้ำโซดาลงนี่อีกที
วันนี้นะครับก็เป็นเมนูอันี่ชื่นใจแห่งยุคนะครับเพื่อนๆนี่นะครับบ๊วยโซดานะครับบ๊วยโซดาว้าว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 
น เรียบร้อย อืม